ไงจ้าเจ้าเหมียวยักษ์อยากจะมารับบทใหม่มา งั้นมาเปลี่ยนเธอให้เป็นไฮยีน่ากันใส่ตัวสีดำสีเทาแล้วก็มีจุดๆๆตรงข้างหลังอะนะ ตรงส่วนหัวและสันหลังเราจะติดขนปลอม ลุคเธอดูดีสุดๆเลย ฉันน่ะมีสอบเข้ามหาลัยแล้วตอนนี้ฉันต้องอ่านหนังสือบรูซฉันต้องเรียนหนังสือนะโถเอ้ยให้มันได้อย่างนี้สิงั้นเดี๋ยวไปชงชาแล้วก็ตั้งสมาธิดีๆก่อน ฮะเสียงอะไร บรูซนายทำอะไรเนี่ยโจแบบนี้ฉันสอบตกแน่เลย โอ้ใหญ่ตัวยุ่งฉันจะโกรธแกได้ยังไง และฝาฟองน้ำจะกลายเป็นกระทะ แน่นอนก็ต้องติดที่จับก่อนนะสิ ทาให้เป็นสีดำเลย สีเหลืองผสมสีส้มจะได้แสงอาทิตย์ ว้าวแสบตาจริงๆเลย ฮ่าเบื่อจังเลยทำอะไรดีนะ ทำแพนเค้กอยู่ดีกว่าอ๋อใช่เลยเอ๊ะกระทะอยู่ไหนกันนะ โอ้โหสูงจังเลย อ้าวไม่เป็นไรงั้นขึ้นเหยียบบนนี้แล้วกัน เอ๊ะได้แล้ว โอ้ ฉันว่าฉันได้ไอเดียแล้วล่ะตอนนี้เขาไม่คิดจะทำแพนเค้กแล้วมาทำอาวุธจากกระทะกันดีกว่าเย้ เฮ้ย <laughs> ฉันก็เก่งเหมือนกันนะ เราจะกรีดเส้นแล้วก็ตัดกระดาษ ขีดกรอบเลยพับอีกเก่าๆมานี่มา แล้วก็ติดบนโฟมกากเพชรเลยจากนั้นก็ใส่ปุ่มลงไปแบบนี้ ใส่เครื่องหมายเลย ปิ๊ง สีเยอะจังอยากเล่นแล้วเนี่ย ไง สาวๆพร้อมนะ แล้วเราจะทำอะไรงั้นมาเล่น exchange กันมาเราจะวางของไว้ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเธอคิดว่ายังไม่พอก็กดปุ่มบวกถ้ารู้สึกว่ามันพอแล้วก็กดเช็คเลยถ้าเธอไม่อยากได้แล้วก็กดกากบาทนะงั้นฉันจะวางลาลาโฟน ของฉันที่มัดผมแล้วกันฉันว่าคุณค่ามันคงไม่เท่ากันหรอกโอเคงั้นฉันวางกระทะนะฉันชอบเลย เย้ ได้แล้วล่ะ <laughs> สาวๆดูจะติดใจกันเหลือเกินทีนี้วางอ c เซสซอรี่เต็มไปหมดเลยแว่นตาหวีไม้เบสบอลสัตว์เลี้ยงขนาดชุดก็ยังมาแลกกันเลยนี่เธอทั้งสองคนรู้ตัวไหมเนี่ยว่าเปลี่ยนลุคแล้ว <laughs> ก็สนุกดีนะ
อือหือ
ไม่อะงั้นก็เอาที่วางสบู่มาเลยระบายสีข้างบนและข้างล่างแล้วก็ใส่ตะข่ายลงไป ปิ๊ง ขอล้อหน่อยนะจ๊ะ จากนั้นก็ติดที่จับเลย แล้วอย่าลืมตกแต่งกระเป๋าเดินทางของเรานะ ใส่โซ่ด้วยเด้อ อยากจะรู้จังเลยว่าได้เข้าหรือเปล่าฉันตื่นเต้นจังเลยเฮ้ยอีเมลยังไม่ถูกส่งมาเลยแย่จังเลยแย่จังอะ มาแล้วขอดูหน่อยเย้ได้แล้วบรูซไปกันเร็วเก็บของได้แล้ว มาช่วยกันเก็บของนะโหของเยอะจังเลย ฉันว่าเราพร้อมแล้วนะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับนักเรียนที่เข้ามาใหม่ทุกคนจะต้องใส่ยูนิฟอร์มเข้าใจไหมและแต่ละคนก็จะมีสไตล์ที่ต่างกันนะจ๊ะแฮร์รี่ควีนมานี่หน่อยสิจ๊ะอย่าลืมใส่ด้วยความภาคภูมิใจนะ เราจะตัดเสื้อผ้าจากผ้าสีฟ้า ชุดดูสวยมากเลย แน่นอนฮาร์รี่ใส่อะไรก็สวย รองเท้าก็พร้อมแล้วแน่นอนว่าฉันจะต้องมีไม้เบสบอล ว้าวเข้ากับเธอจังเลยสวยดีนะ นี่ช่วยถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม ของเล่นจ๋าขอโทษนะต้องใช้แล้วล่ะ เอาล่ะนำสีอะคริลิกมาเลยสีพวกนี้เหรอไม่ดีกว่างั้นใช้สีทาเล็บมา ทาลงไปเลยเราก็จะได้สระน้ำ เอ๊ะจะใช้สีอะไรอ่ะ สีชมพูผสมให้เข้ากันเลย แล้วก็ปั้นเป็นรูปหัวปลาหมึก หยุดก่อน เราได้หนวดปลาหมึกมาแล้ว ฉันมองอะไรไม่เห็นเลย แน่นอนจะต้องติดตาด้วยนะ ลงไปเลย <laughs> ว่ายน้ำสนุกนะ
Wow.
เจ๋งอะ ว้าวนี่คือปลาหมึกเหรอ มาเล่นเกมกันนะ และพวกเธอจะต้องตกปลาหมึกให้ได้ เจ๋งเลยงั้นฉันขอก่อนนะไม่ฉันขอก่อน เอาเบ็ดตกปลาไปสิ เย้ได้แล้วงั้นขอเพิ่มคะแนนนะคะ ไม่เธอจะต้องตกแค่ปลาหมึกเท่านั้นนะคงไม่ง่ายแน่ๆเลย ได้แล้วล่ะ ดึง ดึงราพันเซลดึงเร็วเข้า อยู่ไหนแล้ว มันอยู่บนหัวฉันเนี่ย <laughs> น่าสนุกจังเลย เราจะต้องใช้ตลับพลาสติกวงกลม แล้วก็ปั้นดินเบายาวๆเลย ดวงดาวจากท้องฟ้าเหรอ <laughs> ง่ายๆ แค่ขยำมันก็กลายเป็นชิ้นเล็กๆแล้ว ใส่เข้าไปเลย และขนม ว้าว มีแต่ขนมเต็มไปหมดเลยนะ และสายโซ่คล้องกระเป๋าก็จะกลายเป็นที่ห้อย จากนั้นก็แขวนปิญญาต้าไว้ข้างบน ว้าว ที่นี่ดูดีจังเลย และตอนนี้ก็ได้เวลาที่ทุกคนรอคอย มาตีปิญญาต้ากัน <laughs> ดีจังเลยที่ฉันเอาไม้เบสบอลมาด้วย โอ้แม่เจ้า ขนมเยอะเลยอะ
Wow.
ฮึบฮึบฮึบ งั้นเดี๋ยวฉันจะใช้ถ้วยรางวัลนี่แล้วกัน ราพันเซลได้เวลาของเธอแล้วนะ งั้นฉันจะใช้พลังของเต่านี่แหละฮึบ เย้ มันแตกแล้ว กระทะจ๋าช่วยฉันหน่อย และในที่สุดเจ้าลูกบอลก็แตกออก ว้าว แคนดี้หลากหลายชนิดเลย เธอนี่เจ๋งจริงๆอ่ะ เฮ้ย แบ่งกันเลยนะทุกคน เราจะม้วนเชือกแบบนี้ สวยเลย แล้วก็ปักหล่อที่ฐาน ด้านบนจะมีเชือกขึงอยู่ และนี่ก็คือเกมชักเขยอไง หลังจากเรียนเสร็จแล้วทั้งสองคนก็ออกมาพักผ่อนที่สวน เฮ้ย การบ้านจะเยอะจังเลยอะ นี่หยุดเรียนก่อน ไปเล่นชักเขยอดีมาก <laughs> ก็คงอย่างนั้นแหละมั้ง ราพันเซลลองดูก่อนสิ ได้เลย ทุกคนพร้อมนะ ทุกๆคนเอาแต่เชียร์ราพันเซล มาเริ่มการแข่งขันได้ นี่คู่แข่งเหรอ หยุย ราพันเซลสู้ๆนะจ๊ะ ฉันน่ะดึงคนตั้งหลายคนขึ้นมาบนหอคอยด้วยผมของฉัน ชักเขยอแค่เนี้ยเบาๆนะ เริ่มได้ ราพันเซลเสียศูนย์ไปแล้วเหรอ อ้าว <laughs> สังงั้น เย้ราพันเซลชนะ ยินดีด้วยนะจ๊ะคนสวย เราจะมาทำกระเป๋ากัน ตัดเลยตัดเลย แล้วก็เย็บเย็บเย็บ เสร็จแล้ว แล้วก็ใส่เชือกเข้าไป มัดถุงเลย แล้วก็ใส่สัญลักษณ์ ฮาร์ลี่ออกมาเดินเล่นตรงชายหาด ที่นี่สวยจังเลยนะโอ้อะไรอยู่ที่ทรายหินล้ำค่างั้นเหรอ งั้นเก็บไว้ดีกว่า ว้าว หินพวกนี้ไม่เหมือนกันเลย แต่เอาไว้ตรงไหนดี ดีจังเลยที่เอากระเป๋ามาด้วย เป็นลูกเบสบอลอันใหม่ ฮึบ oops โทษทีนะ มา เดี๋ยวฉันจะตีให้แรงกว่าเดิม โอ้หายไปไหนแล้ว UFO โธ่ลืมถ่ายเซลฟี่ได้ไง นำกระดาษเปียกมาวางไว้บนหน้าเลย ตัดตรงตาและปากออก ส่วนมาร์คทุกๆอันก็จะมีสัญลักษณ์วาดอยู่ สาวๆกำลังพักผ่อนอยู่ที่หอพักอ่ะ คนหนึ่งก็กำลังอ่านหนังสือ ส่วนอีกคนก็กำลังท่องเน็ต และเธอก็กำลังแต่งหน้าอยู่ สาวๆสวยแล้ว ฉันไม่มีมอยเจอไรเซอร์ งั้นฉันจะออเดอร์แผ่นมาร์กหน้านะ มีใครสั่งของแพงยี่ห้อนี้บ้างไหมครับ ว้าว ส่งเร็วจังเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ bye <laughs> งั้นมาดูกันดีกว่านะ
Wow.
<laughs> ดีจังเลย เอ้างั้นมาจัดงานปาร์ตี้ดีกว่า สาวๆได้นั่งเมาท์มอย แถมยังดูแลสุขภาพผิวด้วยนะ